นี่นะคะ ตำส้มไทยของป้าไทยบ้านนะคะพี่ อืม อันนี้บะมืดจะตำหมักเม่า หาอะไรมืด สากนะวางเลย
ครับครับครับ
อืมอืมอืม
นี่คือไปสอนไหนดีมาป่ายากนะ
ฮะ เดี๋ยวตอนเย็นเราผัดไข่ ไม่เคยกินไหม
อืม
ผัดไข่ใส่มะละกอ
เคยกินเลย
เคยกินอะไร
ผัดพริกแกง
อ๋อ
แถวบุรีรัมย์เขาเรียกคั่วละกอ
เหรอ
มันผัดพริกแกงแหละใส่หมู
เหรอ เอามากี่วันแล้วเพิ่งจะตำ
ยังไม่หมด
เอาที่เอาลูกล่วงนี่ไหม
ขี้เกียจรูด
ขี้เกียจรูดใช่ไหม
โอ้ตรงนี้ไม่หมด เอารูดดีกว่า
หมักเม่าตำพริกก็ใส่ผักเม่า บาดนั่น ตระกูลวิภานี่ชอบกินของเปรี้ยวนะ
ใช่ชอบกินเปรี้ยว
อืมเบาเออเบานุเหมือนกันตอนที่ยังไม่เป็นผ่า อู้เนี่ยวิ่งไปเอาแถวเนี้ยเดี๋ยวตรงนั้นเอาต้นนี้มั่งมัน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  ลูกมันเล็กเนาะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้ลูกไอ้นี่บักเม่านี่เขาปลูกมั้งเนาะ
ใช่อันนี้ครับไปทำไวน์
มืด โอ้
ข้างนอกครับไปทำไวน์
ที่ลูกใหญ่ๆใช่ไหม แต่แต่ลูกเล็กๆที่มืดเก็บมาน่ะอร่อยนะ
อืม
เออนั่นแหละ
มันมีของป่ากับของ ของนอก
อืม
น่าจะเป็นพันธุ์ของนอกครับ
อืม
ลูกเล็กๆในบ้านลง
อืมเขาปลูกพันธุ์เล็กเหรอ
เปล่าครับน่าจะ น่าจะ ต้นไม้มันขึ้น
เป็นต้น
มันไม่สมบูรณ์
อ๋อ
มีคนดูแล ต้องล้างก่อน
ใส่ ทีแรกก็จะกินหมักตำหมักเมากับว่ามืด
ตาก็ไม่ได้ชอบกินตำหมอดชอบกินปลาร้า
เออ
ชอบฉีกปลาร้า
เดี๋ยวไปล้างก่อนนะคะพี่เนาะล้าง เอาไปล้าง เดี๋ยวมาตำ
มันเละ
ลูกที่มันสุกมาที่พร้อมที่จะเอามามันก็หลายวันแล้วเนาะ
มันช้ำครับ
ฮะ
ทับกัน
ใส่ใส่ใส่ อ๋อ
นี่ก็ตำให้มันละเอียดเลยแล้วค่อยปรุง
อืมตำอ๋อตำ ตำเหมือนตำส้มเปียบเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ตำต้องเหมือนหน้านี้
มันกระเด็น มันเป็นน้ำ อืมเห็นแล้วน้ำลายสอ
โอ้โห จริงก็อยากดูนะ
สีนี่น่ากลัว
อืมเนี่ยฮะสีเหมือน เหมือนเปลือกมังคุด อ๋อ อืม อืมอืม
ไม่ต้องแบบให้เคี้ยวเลย
อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่นะคะตำจะเป็นสีนี้นะคะสี
สีมันวายเลยนะ
สีมันวายจริงๆอะเนาะ เขาเอาไปทำไวน์จริงๆเหรอมืด
ใช่เหรอ
อืม เอาไปทำไวน์มักเมา ฮะใส่กะปิด้วย
ได้
ปลาร้านี่นะครับ นี่ไงปลา มะม่วง เออขาดปลาร้าไม่ได้แต่ป้าที่บ้านตำไทยเนี่ยไม่ได้ใส่ปลาร้านะ
ตำได้ไหม
อืม
อ๋อแต่ยังไม่อยู่สองตอน
<laughs> ใส่น้ำตาลไหม
ใช่ครับ
น้ำตาลปี๊บนะตำส้ม
มันจะออก
แล้วก็จะหากระปุกใส่น้ำตาลปี๊บนะ เพราะว่า
มันจะออกหวานๆหน่อย
อืม ค่อยล้างอยู่วันนั้น ตาลทรายเหรอมันชอบน้ำตาลทรายเหรอ
ใช่
ไปเอาใส่ถุง
อืมกินกะปิมาแล้ว
เป็นไง ไอตีน้ำลายแตก ว้ายนี่นะ เออ สีม่วงสีเหมือนไวน์
สีเป็นสี
อือหือ อะไรสิ ปาด ใครค่อย
ไม่มีเม็ดสักเม็ดเลยนะ ที่ไหนนะ